Hello everyone, welcome to Chueaichaeo Podcast and this is me Future ค่ะอ๋อมหาลัยมันไม่ได้หาแฟนง่ายขนาดนั้นจริงๆเนาะเวลาไหลเร็วมากค่ะซึ่งมันก็เป็น moment ดีๆเนาะไม่จริง 100% ค่ะจิตปวดอะ Chueaichaeo Podcast สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพอดแคสต์คลิปแรกของช่องเราเลยเนาะ ซึ่งเอาจริงไหมคะว่าตื่นเต้นมากๆเลย มีแบบว่าไฟกล้องแล้วก็ไมค์ตรงนี้ คือมันเป็นอะไรใหม่ๆมากที่ไม่เคยทำ ซึ่งวันนี้เนี่ยฟิลนะคะมี topic ที่อยากจะหยิบมาคุยกันก็คือในเรื่องของมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ คือชื่อคลิปเลย ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับน้องปี 68 69 70 71 7 อะไรต่างๆนานาที่ต่อจากนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้ามาดูคลิปพี่นะคะ อาจจะได้มีมุมมองใหม่ๆกลับไปนะคะ ว่าสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยกับความเป็นจริงเนี่ยมันสวนทางกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะไม่รีรอแล้วค่ะ Welcome ทุกคนนะคะสู่ความจริงของมหาลัยเป็นจริงอย่างนั้นหรอ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันดีกว่านะคะ ที่ฟิลคิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะมี expectation เดียวกันกับฟิลนะคะ ก่อนเข้ามาเลยก็คือ มหาลัยหาแฟนง่าย คืออันนี้คิดว่ามันเป็นอะไรที่ฝังหัวเรามาตั้งแต่แบบเด็กๆเลย ว่าเดี๋ยวเข้ามหาลัยไปนะก็จะมีเจอคนมากมาย แล้วก็อาจจะได้พบรักกับใครสักคนหนึ่งแบบนี้ ซึ่งความเป็นจริงนะคะ จากประสบการณ์ที่อยู่ที่นี่มาแล้ว 2 ปีกำลังจะปีที่ 3 ก็ยังไม่มีแฟนนะคะ คือฟิลเชื่อเลยแบบ everyone believes that แบบว่าเราจะเจอคนที่เข้ามาตรงสเปคกับเรา เพราะว่ามหาลัยเนี่ยมันมีคนเยอะแยะมากมายเนาะที่เราจะได้เจอในแต่ละวัน ซึ่งความเป็นจริงนะคะ เขาก็มาเรียนเหมือนกับเรา เขาก็อาจจะไม่ได้ว่ามามองหาแฟน มองหาคนคุยหรืออะไรอย่างงี้ เขาก็มาเรียนของเขาอะไรอย่างเงี้ยทำให้ฟิลตกผลึกกับตัวเองว่า อ๋อ มหาลัยมันไม่ได้หาแฟนง่ายขนาดนั้นจริงๆเนาะ แล้วก็มานั่งคิดนะคะว่าแบบมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะหน้าตาเรา เป็น feel ว่ามันมีอะไรหลายๆ factor ที่มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่อยากจะมีแฟนแล้วมีได้เลยเนาะหรือจริงๆอาจจะเป็นเพราะ routine ของเด็กมหาลัยนะคะ ที่เอาจริงฟิลคิดว่า แบบเกือบจะเหมือนกันอะทุกมอ ก็คือตื่นเช้าหรือว่าตื่นเที่ยงขึ้นมาเรียนนะคะ แล้วก็ไปมอตึ๊ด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 เรียนนะคะ แล้วก็กินข้าวทำนู่นทำนี่เสร็จปุ๊บกลับห้อง คือเหมือน routine เราเริ่มจบแล้วก็เย้วันใหม่แล้วอย่างเงี้ยนี่อาจจะเป็นเหตุผลบางส่วนนะคะ ที่ทำให้เด็กมหาลัยเนี่ยไม่ได้มีแฟนกันทุกคนเลยเนาะคือมีเรื่องกันมาแชร์นิดนึงนะคะ จากเรื่องของเพื่อนเล่ามาเนาะแล้วก็จากเรื่องของเราเองด้วยอะไรประมาณอย่างนี้ว่า คือมหาลัยนะคะ ทุกคนเนี่ยจะ on dating app อะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบแอปลูกไฟ หรือว่าจะเป็นแอปเขียว หรือจะเป็นแอปหมาจิ้งจอกอะไรเงี้ย คนจะเล่นเยอะมาก ซึ่งแบบมันก็อาจจะไม่ได้เจอคนที่จริงใจกับเราขนาดนั้น อันนี้ไม่ได้ว่าคนใช้แอปนะครับ เพราะนี่ก็ใช้เหมือนกันเนาะ ก็คือเราอาจจะไม่เจอคนที่ตรงกับความต้องการของเราขนาดนั้น 100% หรือว่าเราอาจจะเจอคนที่อาจจะอยากแค่ one night stand แล้วก็จบไปไม่ได้จริงจังอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไปสำหรับน้องที่กำลังจะเข้ามาในมหาลัยแล้วจะ on dating apps เหมือนพี่นะคะ ก็คืออยากให้ระวังไว้สักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็มีข่าวให้เราเห็นนะคะ อยู่ทั่วไปเลยว่าแบบว่ามีการใช้แอปแล้วโดนออกไปแบบว่าทำร้ายร่างกาย หรือว่าโดนออกไปแบบว่า harassment ในส่วนต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระวังไว้ด้วยนะคะว่าจะเป็นเรื่องโรคเรื่องอะไรอย่างเงี้ย รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ โดยเฉพาะแบบเราใช้อินเทอร์เน็ตด้วยอ่ะมันอยู่บนออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบกับสังคมของมหาลัยด้วยที่ทุกคนพร้อมจะเป็นตัวของตัวเองอย่าง 100% อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องระวังเอาไว้นะคะเพราะว่ามนุษย์เนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเนาะคือสรุปนะคะการหาแฟนง่ายหรือหาแฟนยากเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีเป้าหมายว่าเข้ามาแล้วในมหาลัยต้องมีแฟนแน่ๆหนูสามารถไปเข้าสังคมใหม่ๆได้เลยตลอดเวลานะคะจะไปจอยคลับนู่นจะไปเข้านู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเจอคนเยอะเราก็มีสิทธิ์โอกาสเยอะกว่าเนาะแต่สำหรับพี่ก็ หาแค่นี้ก็ลำบากแล้วค่ะ ไปต่อกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะก็คือว่ามหาลัยมีแต่เพื่อนดีๆบอกเลยนะคะว่านี้เนี่ยไม่จริง 100% ค่ะคือฟิลเนี่ยเชื่อว่าน้องๆทุกคนนะคะจะมีมุมมองความคิดนะคะที่เรายังติดอยู่กับกรอบของมัธยมอยู่อะไรอย่างนี้เนาะว่าแบบว่าในสังคมมัธยมเราเนี่ยมีแต่เพื่อนที่แบบสนิทกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าจะเอาเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราหรือว่ามีการแทงข้างหลังทะเลาะกันบ้างแต่ก็สุดท้ายก็เพื่อนกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในมหาวิทยาลัยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น 100% นะคะซึ่งตอนแรกนะคะฟิลก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าอุ้ยเข้ามามหาลัยนะจะต้องเจอแต่คนดีๆแน่เลยมีแต่เพื่อนที่แบบว่าพลังบวกใส่กันทุกคนเป็นคนดี 100% เราเติบโตมาจากสังคมที่เพียบพร้อมดีอะไรอย่างเงี้ยเราแบบว่ามีการเข้าสังคมที่ถูกต้อง 100% ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยมัน คนละด้านเลย คือในสังคมมหาลัยของเรานะคะหรือว่าในสังคมที่เป็นสังคมทำงานข้างนอกแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาตรงที่คนมีหลายประเภทและหลายประเภทตรงเนี้ยมันทำให้เราแบบว่าจิตป่วนอะคือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าคนประเภทไหนที่เราจะ fit in ได้คนประเภทไหนที่เราไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เพราะว่าทุกคนในวันแรกเนี่ยจะดู friendly ไปหมดเลยนะคะฟิลคิดว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคนในเรื่องของ social anxiety อะไรเงี้ยที่แบบเรากังวลเรื่องของการเข้าสังคมมากเกินไปว่าแบบว่าเราจะมีเพื่อนไหมเราจะหาเพื่อนได้หรือเปล่ายิ่งเรามาคนเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆนะคะคนหลายประเภทพวกนี้เนี่ยพี่บอกเลยนะคะว่าทำได้อย่างเดียวคือลองคบค่ะ คือเปิดใจให้สบายๆนะคะแล้วก็ลองเปิดใจคบดูแก๊งนี้บ้างเดี๋ยวไปแก๊งนู้นบ้างเดี๋ยวไปอันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะทำให้เรานะคะได้แบบ explore สังคมไปด้วยว่าในมหาลัยเนี่ยเราควรจะไปอยู่ในสังคมไหนที่เราแบบสบายใจที่จะอยู่อะไรอย่างงี้เนาะจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็จากที่เพื่อนๆเล่ามากันนะคะว่าแบบว่า อาจจะเจอคนประเภทที่แบบสมมติเราคุยกันเรื่องของงานกลุ่มเนาะอาจจะเจอคนที่เขาไม่มาทำงานเขาไม่ตรงเวลาเขาไม่ยอมกระเตื้องอะไรเลยเขาแบบอยู่ของเขาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เราแบบไม่สามารถควบคุมได้อะหรืออาจจะเป็นประเภทที่แบบว่าไม่ได้จริงใจกับเราขนาดนั้นเข้ามาแบบเหมือนใส่หน้ากากหาเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยฟิลคิดว่าเราสามารถ sense ได้ด้วยตัวเองแล้วว่าใครเขาจริงใจกับเรามากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยซึ่งบอกเลยนะคะว่าในสังคมมหาลัยนะคะการที่แบบเราจะ say no หรือว่าเราจะเปลี่ยนกลุ่มอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะอันนี้บอกน้องๆไว้เลยนะคะหรือว่าพี่ๆที่มาดูคลิปนี้เนาะก็บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะคือตัวฟิลมองว่ามันเหมือนกับการที่เราแบบย้ายที่ทำงานอะคืออยู่ตรงนี้แล้วเราไม่โอเคเราก็แค่ย้ายออกมา คือฟิลคิดว่าการเข้าสังคมของมหาลัยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลวมนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเราเข้าไปลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงถ้าไม่โอเคเราก็ย้ายได้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ สามารถออกมาได้เลยเนาะ ต่อให้เขาจะแบบไปว่าเราลับหลังว่าอีนี่มันแบบเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย อย่าไปแคร์นะคะ เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ก็ออกมาแค่นั้น เราไปอยู่ในตรงที่เรามีคุณค่า เราถึงจะแบบรู้สึกดีเนาะ ในเรื่องของการไว้ใจใครนะคะนี่ก็อยากจะฝากไว้สักนิดนึงว่าเราไม่จำเป็นต้องไว้ใจใคร 100% ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่รู้จักกันเนาะ เพราะว่าความไว้ใจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการสร้างขึ้นมานะคะ เพราะเราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยจริงๆว่าคนคนนี้ไว้ใจได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเว้น space ไว้บ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องรู้สึกแปลกรู้สึกผิดกับเพื่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่เราป้องกันตัวเองเนาะ สิ่งนี้เนี่ยมันโอเคที่จะทำนะคะ หรือใครนะคะที่เจอเพื่อนดีๆนะคะ ก็เก็บเอาไว้เลยค่ะ เก็บแล้วคือพับเขาใส่กระเป๋าไว้ข้างกายเลยว่านี่แหละเพื่อนฉันฉันจะอยู่กันไปอีก4ปีเลยอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะ ต่อมามหาลัยต้องทำกิจกรรมเยอะๆ คือฟิลคิดว่าน้องๆที่กำลังจะเข้ามามหาลัยเนี่ยก็ต้องมีแบบเป็นสายอยากทำกิจกรรมสายแบบ academic หรืออะไรอย่างเงี้ยมีมาแน่นอน 100% เนาะซึ่งแบบตัวฟิลก่อนหน้าเนี่ยที่จะเข้ามาเรียนมหาลัยเนี่ยก็อยากทำกิจกรรมเหมือนกัน คือเป็นสายทำกิจกรรมมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่าคิดว่าเดี๋ยวเข้ามหาลัยไปจะต้องทำให้สุดทำให้เต็มที่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นแบบ once in a lifetime อะคือมหาลัยครั้งเดียวทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้นะคะฟิลก็ทำอยู่เหมือนกันนะคะเป็นคณะกรรมการของคณะที่ฟิลเรียนเนาะมันก็จะมีทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะเป็นแบบรับน้องบ้างปฐมนิเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็น moment ดีๆเนาะหรือน้องคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่สายนี้อาจจะเป็นแบบว่าสายค่ายอาสาสายไปทำกิจกรรมด้านนอกสายพิธีกรสายอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าในมหาลัยเนี่ยมันจะมีโอกาสหยิบยื่นมาให้เราตลอดเวลานะคะแต่ว่าเราต้องคอยคว้าเนาะซึ่งเดี๋ยวขอเมาก่อนได้ไหมว่าค่ายอาสาเนี่ยฟิลเคยไปทำมาคือภาพในหัวเรามันจะเป็นแบบอุ้ยค่ายอาสาในหนังไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรไปปลูกป่าไปทำนู่นทำนี่ที่แบบมันมี feel แบบ moment อะซึ่งนี่ก็มี moment เหมือนกันคือไปก็สนุกนะคะชอบแต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงวันนั้นไปทาสีให้น้องๆที่โรงเรียนแถวอยุธยาก็คือเป็น moment มากแต่ว่าเหนื่อยขูดสนิมสุดๆคือน้องใส่กิจกรรมที่อยากจะทำอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถดูได้เลยนะคือพี่ก็สนับสนุนนะคะเพราะว่าจากแบบมุมมองส่วนตัวนะคะที่คิดว่าการทำกิจกรรมอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการเติมไฟให้เราไปด้วยในตัวเพราะว่าเราก็ไม่ได้มาแต่เรียนอย่างเดียวเนาะเราก็แบบมีการทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยที่ไม่ใช่แบบต้องมานั่งสอบต้องเครียดสอบอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นการแบบเข้าสังคมใหม่ๆด้วยเราก็จะได้ connection เพิ่มมากขึ้นนะคะจากตรงนี้เลยก็จะมีแบบรุ่นพี่คนเก่าที่จบไปแล้วรุ่นพี่ที่กำลังศึกษาอยู่อะไรเงี้ยก็จะแบบมีเยอะแยะมากมายจริงๆมันก็ดูออกจะดีเนาะถ้าเราแบบไปเต็มที่กับมันคือการที่เราจะทำออกมาได้ดีเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเราต้องบริหารเวลาให้เป็นเพราะว่าการที่เราจะแบบไปทำกิจกรรมอย่างเดียว 100% เลยอะไรเงี้ยมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวเรายังมีภาระอันใหญ่ยิ่งนะคะเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในระบบของการศึกษาถูกต้องไหมคะในระบบของอุดมศึกษาตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีตัวชี้วัดเราที่ตัดสินเราได้จากเกรดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันเนาะเราไม่สามารถที่จะทุ่มไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง manage เวลาดีๆนะคะว่าเออเดี๋ยวตอนนี้จะไปอ่านหนังสือเดี๋ยวตอนนี้จะไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยไม่ให้มันกระทบกัน แล้วชีวิตมหาลัยเราเนี่ยจะออกมาไม่ค่อยยุ่งเหยิงมาก แต่ปกติมันจะยุ่งเหยิงอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามหาลัยมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถคาดเดาได้ แต่มันจะยิ่งดีนะคะ ถ้าเราแบบบริหารเวลาเป็นอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆก็แอบจะยากอยู่นิดนึงแต่ว่าแนะนำว่าให้ลองจัดสรรปันส่วนดูนะคะ ต่อมาเนี่ยเชื่อเลยว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยคิดเหมือนกันก็คือ มหาลัยเท่ากับอิสระ ซึ่งเอาจริงๆนะคะมันไม่ได้ถูกต้อง100%ขนาดนั้นนะคือความอิสระตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราไม่มีใครมาคอยบงการมากกว่า แบบไม่มีพ่อมีแม่มาแบบว่าล้างจานหรือยังไปล้างนู่นล้างนี่เอาเบาเอานี่ไม่เอาเลยนึกมันอย่างเงี้ยคือมันไม่มีไงซึ่งในช่วงแรกๆของฟิลเนี่ยฟิลก็รู้สึกเหมือนกันว่าชีวิตแบบเราอิสระมากเราโตมากเราแบบ so independent girl อะไรอย่างเงี้ยเราแบบโคตรดี แต่อย่าลืมนะคะว่าการที่เราโตขึ้นนะหมายความว่าอะไร that mean มีภาระมากขึ้นนั่นเองค่ะแล้วมันมีภาระมากขึ้นจริงๆ คือเราอาจจะชินกับตอนเด็กๆก็ได้ที่แบบเรามีพ่อแม่คอยจัดแจงเรื่องบางเรื่องให้อะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อเราต้องอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เหมือนฟิลมาอยู่คนเดียวที่รังสิตอย่างเงี้ย เราไม่ได้มีแม่มาคอยแบบว่าทำกับข้าว เราไม่ได้คอยมีแบบว่าใครต้องมานั่งตามเราว่าทำอันนู้นหรือยังทำนี้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันลืมตัวเว้ย แล้วมันลืมจริงๆ ว่าแบบเออเราอยากจะสบายนอนดูซีรีส์ทั้งวันไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย แต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอ่ะต้องดูแลทุกอย่าง เข้าใจไหมคือแบบเรา in charge of everything ในห้องเรา ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่ากวาดพื้นล้างห้องน้ำกรอกน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องเป็นคนจัดการเองหมดเลย แล้วบอกเลยนะคะว่าใครที่แบบไม่เคยออกมาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์มาก เพราะความอิสระมันก็ไม่ได้ให้มาเปล่าๆ มันก็ต้องให้เราฝึกในการที่จะเติบโตมากขึ้น แบบว่าคอยมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอ่ะ that mean no one does แล้วก็แอบคุยกันด้วยกับน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะว่าอย่าเพิ่งไปเหลิงกับมัน อย่าเพิ่งไปเหลิงกับความอิสระที่แบบเพิ่งจะออกมาจากอ้อมกอดพ่อแม่อะไรเงี้ย อย่าเพิ่งไปเหลิงกับมัน แบบ some situation เนาะที่แบบว่าเราเนี่ยอาจจะเหลิงมากเกินไป ไปร้านลงร้านเหล้าอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ไม่ได้ว่าคนไปร้านเหล้านะคะ ไปร้านเหล้าไม่ผิดเนาะ แต่คือแบบถ้าเราไปแล้วไม่มีความรับผิดชอบอย่างเงี้ย คือมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าเราจะยุ่งเหยิงมาก คิดดูนะมันจะเป็น domino effect เลยนะอยู่ ไปร้านเหล้าตื่นสายเข้าคลาสไม่ทัน อาจารย์หักคะแนนแล้วเราก็ติด F ซึ่งนั่นแปลว่าวงจรชีวิตเราจะหล่นฮวบนะคะ แล้วก็เราต้องมานั่งแก้ปัญหากับสิ่งที่เราทำไป ซึ่งค่อนข้างที่จะวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็วนกลับมาเรื่องเดิมนะคะว่า ต่อให้เราจะอิสระมากแค่ไหน เราก็ต้องบริหารจัดการเวลาให้เป็นว่า ตอนนี้ทำอะไร ตอนนี้ไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำแบบนี้ได้นะคะฟิลเชื่อเลยว่าน้องๆที่เราจะเข้ามหาลัยเนี่ยมีความสุขแน่นอน คือไม่วุ่นวายอะมาถึงหัวข้อสุดท้ายนะคะ ที่ฟิลคิดว่าทุกคนเนี่ยคิดอาจจะคล้ายๆกันว่ามหาลัย4ปีโคตรนาน แต่รู้เลยไหมตอนนี้นี่ปี2แล้วนะ คือเร็วมาก คือทุกคนอาจจะคิดว่ามันนาน เพราะว่าแบบเราใช้เวลาในการเรียนอย่างเงี้ย กว่าจะมาถึงมหาลัยอ่ะมันนานมากเข้าใจปะแบบตั้งแต่ละหูเรากว่าเราจะขึ้นมามต้น กว่าจะมามปลาย กว่าจะสอบเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ย มันเลยดู process มันดูนาน แต่ว่าความจริงเนี่ยมันไม่ได้นานเลย เมื่อคุณก้าวขาเข้ามหาลัยปุ๊บ เริ่มปี1เทอม1เมื่อไหร่ เวลาไหลเร็วมากค่ะ เลยทันที คือมันเหมือนแบบเราไม่ทันทำอะไรเลย เวลาผ่านไปไวมากมาวันหนึ่งเรียนจบไปจบไปอาทิตย์ใหม่มาที่ไหนมาสอบปุ๊บปิดเทอมกลับบ้าน ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยฟิลไปนั่งคิดมานะคะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีเป้าหมายชัดเจนหรือเปล่า เพราะว่าใน 4 ปีนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีเป้าหมายระหว่างทางใน 4 ปีเลยอะเท่ากับว่าเราก็คือเริ่ม 1 แล้วเราจบ 4 เลยที่เรียนจบ ถูกต้องไหมคะ ซึ่งฟิลคิดว่าถ้าเรามีเป้าหมายในแต่ละปีนะคะ เราก็จะแบบทำปีนี้จบปีนี้จบปีนี้ไปเราก็จะรู้สึกว่าแบบเราได้ทำอะไรใน 1 ปีนะ มันคุ้มค่านะไม่ใช่แค่ว่าทำ1แล้วจบ 4 เลยอย่างเงี้ยอาจจะช่วยได้บ้างสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นเวลาที่เร็วมากจริงๆเนาะแบบ4ปีอะตอนนี้คือฟิลปี2เทอม2แล้วอะจะขึ้นปี3แล้วอะแล้วคือแบบเหมือนเพิ่งจะรู้จักเพื่อนเมื่อวานเองแล้วนี่คือเดี๋ยวนะฉันมาครึ่งทางแล้วหรอ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ฟิลสังเกตได้เนาะอันนี้ไม่ได้ว่าใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าเรียนให้คุ้มเงิน ไม่ว่าแบบ you จะเรียนมเอกชนหรือ you จะเรียนมรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยหรือต่างๆนานามอะไรไม่สำคัญ แต่ขอให้เรียนให้คุ้มเงินโอเคเข้าใจว่าความคุ้มของแต่ละคนเนี่ยอาจจะต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามาโรงเรียนที่เนี่ยเวลา 4 ปี หรือใครอาจจะเรียนหมออาจจะต้อง 6 ปีหรืออะไรอย่างนู้นนี่อะไรเงี้ยมากกว่านี้แน่นอนว่าแบบต้องเรียนให้คุ้มนะคุ้มตรงนี้คือเราต้องได้จากมันมาให้ได้มากที่สุดอะสำหรับฟิลนะ แบบเรียนตรงนี้4ปีมา take course สั้นๆ4ปีความรู้ที่ฉันต้องได้ ฉันต้องได้ไปเยอะๆเพราะว่าหลังจาก4ปีที่ฉันจบไปแล้ว ฉันต้องทำงานแล้ว นั่นแปลว่าเราต้องเอาความรู้ใน 4 ปีที่เราเรียนไปใช้กับการทำงานจริง คือบางคนอาจจะทำงานไม่ได้ตรงกับสายที่เราเรียนมาอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าฟิลแค่รู้สึกว่าอย่างน้อยอะให้มันคุ้มเถอะ4ปีอะเรียนไปเถอะให้มันแบบความรู้เข้าสมองเยอะๆเพราะว่ามันก็ไม่ใช่โอกาสบ่อยๆของเราที่จะได้มานั่งเรียน เราจะมีไฟเรียนอะไรขนาดนี้เนาะแล้วก็ต้องเก็บทุก moment ให้คุ้มค่าด้วยเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่จะเรียนอย่างเดียวเนาะไม่ว่าจะแบบไปกินข้าวกับเพื่อนไปกินเหล้ากับเพื่อนหรือไปนู่นนั่นนี่อะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ยหรือ moment ต่างๆอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าแบบมันมีค่ากับเราอะเก็บไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยแบบเขาก็บอกกันมาน้องว่าเราอาจจะไม่ได้เจอมันอีกแล้วก็ได้นะคะ ซึ่งฟิลก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นซ้ำสองกับเราทุกคนเนาะในการที่จะแบบว่ามาเรียนมหาลัยแล้วได้เจอในสิ่งที่แบบ มันเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา appreciate กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันก็เป็นผลดีในแง่บวกกับ mentally เราเนาะว่าแบบว่า เราได้เจอเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันจะดูโลกสวยไปนิดนึงแต่ว่าเชื่อค่ะว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันอาจจะทำให้โลกของคุณที่คิดว่ามหาลัยเนี่ยมันแบบโหดร้ายอ่ะมันอาจจะดีขึ้นมาได้สักนิดนึงเนาะอาจจะแบบเครียดมากกับเรื่องเรียนว่าเรียนไม่ได้นู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่ายังมีมุมดีๆอยู่ก็คือแบบมีเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบว่าแบบช่วยจิตใจเราได้อะ ค่ะนั่นก็เป็น five expectation นะคะที่ฟิลเนี่ยคิดว่าน้องๆหรือคนหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความคาดหวังเดียวกันกับที่ฟิลเคยผ่านมา คือจริงมันก็เป็น common แบบที่ทุกคนคิดแหละเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามหาลัยเป็นยังไงจนกระทั่งเราเข้ามาเหยียบมหาลัยด้วยตัวของเราเองเนาะแต่นี้มันก็เป็นมุมมองของฟิลนะคะที่แบบเราเจอมาโดยตรงแล้วก็ของเพื่อนๆรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องจริง 100% เสมอไปสำหรับทุกๆสถานการณ์นะคะเพราะว่าจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยเนาะอย่างมีแฟนหรือว่าเรื่องเรียนเรื่องกิจกรรมเรื่องความอิสระอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คนด้วยว่าเราจะเจออะไรบ้างในชีวิตเพราะฉะนั้นนะคะก็ใช้ชีวิตมหาลัยให้เต็มที่นะคะแล้วก็น้องๆที่กำลังจะเข้ามหาลัยเนี่ย สู้ๆอย่าไปยอมท้อแท้อะไรนะคะ สู้ไปเต็มที่นะคะ เพราะว่าเราสุดท้ายแล้วเนี่ยเราทำเพื่อตัวของเราเองเนาะ And that's the podcast for today นะคะ ก็คือนี้เป็นเรื่องราวที่เราเก็บมาเล่าให้ฟังกันเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ถ้าอยากให้ปรับตรงไหนเสียงดังไปเสียงเบาไปพูดช้าไปพูดเร็วไป หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ รวมถึงว่าอยากให้คุยเรื่อง topic ไหนเนี่ยเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ DM มาก็ได้นะคะ ไปแล้วค่ะ That's all for today. See you later. Bye. Chueaichaeo Podcast.